ฮ่า ฮ่า คุณช่างสดใสดังฤดูร้อน อืมกลิ่นหอม อืมกลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ เชื่อ ฮ่า เก้าชิดยกจ้วงแทง มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ห้า สาม อ้า สาม ว้าว ว้าว เชื่อ อ้า เชื่อ เชิญมาดวลกับข้า สอง